สวัสดีครับสวัสดี อาจารย์สุยมาแล้วครับอาจารย์สุยเด้อ อาจารย์สุยมาแล้ว มาให้แนวทางวันที่1 กันยายน 65ครับทางซองก็มาให้เป็นแนวทาง ให้ไปเรียกซื้อเรียกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ บอกให้เอาไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้อง ครับ งวดวันที่1 กันยายน 65นี่อาจารย์ก็ได้คำนวณแนวทาง มาฝากตอนพี่น้อง FC ก็ เด่นบนราง ก็มี9 กับ 7นะครับ9 กับ 7แล้วอาจารย์ก็ได้จับคู่ แล้วก็91 93 95 71 72 73แล้วก็ อาจารย์ก็ได้แถม เป็นตัวกันน้ำตัวหนึ่งคือ84นะครับ เป็น7คู่7หาง2ตัวบน ล่างพร้อม นี่คือเลขคำนวณของอาจารย์2ตัวบนล่าง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์อาจารย์น้ำนะครับเด้อ กดติดตามกดกระดิ่ง อาจารย์ก็ขอขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ก็ได้ คำนวณหวย3ตัวอีกครับ3ตัวบนรางวัลที่1นี่เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นี่ก็มี795 895 195 995นะครับ แล้วก็มี972 272 672 172นะครับ มีอยู่8คู่8หางนะครับเลข3ตัวบน ออกได้หน้าหลังพอมันเป็นเลข3ตัว เป็นได้ครับงวดที่แล้ววันที่16มีผู้โศกหมันบ่ครับ ท่านผู้ได้โศกหมันอาจารย์ก็ดีใจน้ำ บ่โศกหมันก็เอาไหม เอางวดวันที่1 กันยายนนะครับเด้อ เอาส้มนะครับส้มเลย อันนี้แหละครับ นี่แหละครับนี่ละ เลขงวดวันที่1 กันยา เห็นไหมครับเห็นบ่ ของกันยา65นะครับเด้อ เอาก็เห็นนะครับเนาะ ครับ วันที่16 สิงหา อาจารย์ก็ได้คำนวณได้เด่นได้ปล่อยไปลงคลิปไปพี่น้องก็เรียก2ตัวบนก็ลดไปแบบนี้ก็มี ตัวที่ใกล้เคียงหันก็คือ8584นะครับมันก็ออก83เลข83อาจารย์บ่มักอาจารย์ก็ตัดออกไป ตัดออกไว้ ว่าบ่มักมันออกได้อยู่ครับแต่ว่าบ่มัก บัดที่นี่อาจารย์ก็เลยมาฝันว่า เขาบอกว่าเลขอาจารย์สุยบ่ ถูกเพราะว่าเลข มันออก งวดที่16 สิงหาคมเขาบอกว่ามันออก183นี่คืออาจารย์ฝัน อาจารย์ก็เลยว่าเอ้ามันออกเลขตัวที่อาจารย์ตัดออกตัวนี้ โอ้ยจำพ่อแม่นแหละแม่ก็เลยวางสิก็ว่าเขาว่าบ่ถือในความฝัน ฝันเด้อบานนี้ก็เลย อาจารย์ก็เลยมาลงโค้งสุดท้าย เอาเลขที่ฝันว่ามีผู้มาบอกว่าเลขออก183มาลงโค้งสุดท้าย ลงแค่183แล้วก็83นั่นแหละครับ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวอยู่แค่2 มือเลขก็ออก หวยก็ออก เราไม่พูดถึงผู้ใดหรอกครับอาจารย์ก็บ่ได้เพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้มันโค้งสุดท้ายแล้วมันอั้นมันเต็ม มันไม่ผู้ขายให้ นี่ผู้ขาย ก็บ่ได้หรอกครับ มันลาแล้ว บ่ได้ก็บ่เป็นหยังก็ เอางวดใหม่ครับไม่อีกอยู่หรอกครับ อาจารย์ก็เคยฝันแม่นเคยฝันบ่แม่นอยู่ งวดที่มันออก1 สิงหานะอาจารย์ก็ฝันได้9ตัวเดียวก็บ่ได้จับคู่ใส่ดอกก็ว่าอาจารย์ก็ได้ฝันไว้อยู่ว่าเจ้าของยานบ่ออกก็เลยออกอีหลีครับออก94 1 สิงหา นั่นแหละครับ งวดที่แล้วนี่16 สิงหาเนี่ยอาจารย์ก็ฝันได้183ก็ออกอีหลี แต่งวดนี้อาจารย์ท่านได้ฝัน เดี๋ยวอาจารย์ฝันอาจารย์ก็สิ มาให้พี่น้องอีกแล้วครับ ก็บ่มีอย่างไรท้ายคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องอยู่ดีสำบายถูกหวยเรื่องเงิน อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ จะให้ถือเลขอันให้ถือแต่เลขตรงๆเต็มๆให้แต่เลขได้ เอา ท้ายคลิปนี้อาจารย์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ